มีชายผู้หนึ่งกระโจนลงจากเฮลิคอปเตอร์ท่ามกลางห่ากระสุนเพื่อช่วยชีวิตประชาชนชาวไทย และชายผู้นั้นคือร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่พระนามต่อมากลายเป็นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มหากษัตริย์นักรบพระองค์ปัจจุบันของประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่โลกภายนอกอาจไม่เคยรู้ แต่ชาวบ้านหมากแข้งจำไม่เคยลืม เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่หมู่บ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ในขณะที่พื้นที่ทั่วไปเริ่มถูกคอมมิวนิสต์เข้าครอบงำ หมากแข้งเป็นเพียงหมู่บ้านเดียวที่ยังไม่ยอมศิโรราบ และเพราะการไม่ยอมแพ้นั่นเองจึงถูกโจมตีอย่างหนัก เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเสียชีวิตจำนวนมาก เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งที่เข้าไปส่งกำลังถูกยิงตกทับบ้านเรือนราษฎรกลายเป็นเศษซากเพลิงไหม้ที่ยังครุกรุ่น ผู้คนแตกตื่น หนีตาย หมดสิ้นความหวัง ข่าวลือนั้นขจรไปไกลจนถึงพระกรรณของร้อยเอกวชิราลงกรณ์ ผู้ที่ขณะนั้นประจำการอยู่ที่หน่วยทหารในจังหวัดพิษณุโลก เมื่อทรงทราบว่าชาวบ้านหมากแข้งต้องตกอยู่ในความทุกข์และความกลัว พระองค์มีพระราชดำรัสกับแม่ทัพภาคที่สามพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์ว่า จะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ ท่านแม่ทัพถึงกับกราบทูลทัดทานด้วยความกังวล แต่พระองค์ทรงรับสั่งหนักแน่น ชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้ และเดี๋ยวนี้ บ่ายสามโมงครึ่ง เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งลำหนึ่ง ทะยานขึ้นสู่ฟ้า มุ่งตรงไปยังหมากแข้ง ขณะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังจะลงจอด ผู้ก่อการร้ายระดมยิงเข้าใส่ทันที นักบินไม่อาจลงจอดได้ แต่วินาทีนั้นเอง ร้อยเอกวชิราลงกรณ์ทรงตัดสินพระทัยกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ที่ยังลอยอยู่เหนือพื้นดิน จากความสูงกว่าสองเมตร ท่ามกลางห่ากระสุนจริง ทรงวิ่งฝ่ากระสุนหลบเข้าหาที่กำบัง และเริ่มบัญชาการรบในทันที ทรงสั่งให้ทหารยิงโต้กลับ ทรงสั่งปืนใหญ่จากห้วยมุ่นยิงถล่มพิกัดของศัตรู และทรงวางแผนการรบอย่างแม่นยำ สิบหกนาฬิกา พระองค์นำหน่วยลาดตระเวน โดยเสด็จนำขบวนด้วยพระองค์เอง แม้แม่ทัพจะพยายามห้ามด้วยความห่วงใย แต่พระองค์กลับตรัสตอบไปว่า ฉันต้องไป เพราะว่าเป็นหน้าที่ของทหาร พระองค์ทรงลุยเข้าแนวป่า ฝ่าทุ่นระเบิด เสียงปืน ดินระเบิด กลางเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเหยียบ และในที่สุดผู้ก่อการร้ายก็ถอยร่นจากพื้นที่ พระองค์เสด็จถึงหมู่บ้านหมากแข้ง เสด็จตรงไปดูซากเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกยิงตก และตรัสถามอาการของผู้บาดเจ็บ จากนั้นทรงเสด็จไปโรงเรียนบ้านหมากแข้งที่เคยถูกยึดโดยผู้ก่อการร้าย เพื่อให้กำลังใจครูและนักเรียน และในคืนนั้นเอง พระองค์ไม่ได้เสด็จกลับ แต่ประทับแรมในหลุมเพลาะบุคคลร่วมกับทหาร หลุมที่มีความลึกเพียงแค่สองฟุต มุงหลังคาด้วยหญ้า และใช้เป้ทหารหนุนพระเศียร ไม่มีผ้าห่ม ไม่มีเครื่องกันหนาว ไม่มีเครื่องสรงพระพักตร์ ไม่มีอภิสิทธิ์ มีเพียงแค่พระองค์กับคำว่า หน้าที่ นายอินตาสิงขร ผู้ใหญ่บ้านหมากแข้ง เล่าถึงเช้าวันต่อมา พระองค์ทรงตื่นบรรทมตั้งแต่ตีห้า ยังมิทันได้ส่งพระพักตร์ ก็ออกลาดตระเวนกับหน่วยทหาร เสวยข้าวจี่ทาไข่กับปลาร้า ไม่มีพิธีรีตรอง ไม่มีเครื่องเงินเครื่องทอง มีเพียงข้าวบ้านๆ กับน้ำใจของนักรบคนหนึ่ง ที่ชาวบ้านรู้ดีว่า มาจากหัวใจ หลายสิบปีผ่านไป บนพื้นที่ที่เคยเป็นสนามรบ ที่ที่เคยมีเฮลิคอปเตอร์ตก กลายเป็นอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง ที่ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เพราะในใจชาวบ้าน พระองค์ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าชาย แต่คือวีรกษัตริย์ที่กล้าหาญที่สุดแห่งยุค ไม่ใช่ทุกสงครามจะมีเจ้าชายเข้าร่วมรบ แต่ในครั้งหนึ่งประวัติศาสตร์ชาติไทยมีเจ้าชายพระองค์หนึ่งเลือกที่จะลงไปในสมรภูมิจริง เพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองและประชาชนด้วยชีวิต ในโลกยุคปัจจุบันไม่ใช่ทุกสงครามจะมีเจ้าชายหรือพระมหากษัตริย์เข้าร่วมรบ แต่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย มีเจ้าชายพระองค์หนึ่งที่เลือกจะลงไปในสมรภูมิจริง เพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองและประชาชนด้วยชีวิต และถ้าคุณรู้สึกภูมิใจแม้เพียงเสี้ยววินาที ขอแค่คุณเซฟวิดีโอนี้ไว้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อบอกให้โลกรู้ว่า แผ่นดินไทยยังมีกษัตริย์ที่ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนเลย แม้แต่วินาทีเดียว